ก็ไม่เป็นไรก็ก็แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ แต่คือกดอย่างนี้ไปด้วยแล้วก็อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนส่งของขวัญแบบเขาเห็นว่าเราส่งตุ๊กตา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 
อ๋อ
thank you ทุกคนเนี่ยโอ้ยอยู่อย่างนั้นแหละสวยๆนะไม่ต้องตกใจอยู่อย่างนั้นนะพี่จียอนอยู่สวยๆเป็นดารา
แล้วตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็มันจะขึ้นมาของเราอ่ะ
หมายถึงว่าหนูอยู่ไหนหนูอยู่บ้านหรือว่า
หนูอยู่โบสถ์
อยู่โบสถ์
나꼬나꼬사 나꼬사 나꼬사 네, 교회에 있습니다. 저희 아버지가 목사님이라서. Yes, you board.
อ๋อ อ่ะคือโอเคแล้วแล้วหนูหนูเรียนจบหรือยังคะ
หนูเรียนไม่จบแต่เปิดร้านอาหารกัน
เออ
ใช่ใช่ใช่ Korean barbecue อ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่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 
ชื่ออะไรอ่ะ
แทคังบุฟเฟ่แทคัง สระเอททหารคอควายไม่หันกงงูนะ อืม
แต่จริงๆจริงจริงๆน้องน้องฮานาพูดภาษาไทย
ขอบคุณนะคะ
ชัดชัด
จิหนูก็พูดชัดเหมือนพี่ปะ หอยแม่ขวัญหน้า
แต่เหมือนเหมือนฮานาชัดกว่าชัดกว่าจียอนปะ
ไม่นะคะพี่ชัดกว่าหนูนะ ขอบคุณค่ะอ่ะ อ่ะอันนี้เวลามันจุ๊บพี่พี่จุ๊บกลับด้วย เมื่อกี้อะ ไม่ใช่ไอหัวใจเมื่อกี้อะ ส่งให้เขาใหม่สิทุกคน เอฟ ซี จียอนอ่ะอืมเออมันจะได้ตรงกับปากเราอ่ะนี่น่ารัก
อ่า
พี่จียอนทำแค่ส วยๆพอโอเค
โลกใหม่โลกใหม่สำหรับฉันมากๆเลยอะวันเนี้ย
ให้โลกโลกใหม่เลยเปิดโลกให้เขาดู <laughs> พอเถอะ
มีแต่คนบอกว่าชัดทั้งคู่เอาจริงๆพี่พี่พี่แบบโดนโดนโดนแบบเอ่อโดนว่าบ่อยมากว่าแบบพูดพูดภาษาไทยไม่ชัด
เออจริงๆในคลิปหนูอะมันก็มีคลิปหนึ่งที่หนูล้อเลียนพี่เหมือนกันขอโทษด้วยนะเผื่อพี่ไปเจอที่
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่มันมีคนมาชอบหาว่าหนูเป็นเกาหลีปลอม
ทำไมอ่ะ
เพราะเราพูดไทยชัดเกินไป มันไม่จริงอ่ะ
อ๋อ
แล้วเหมือนเขาขอดูพาสปอร์ตอ่ะ แล้วมันไปไกลเกินหนูก็เลยแบบว่าหรือหนูต้องพูดแบบพี่จียอนพี่ถึงจะเชื่อว่าหนูเป็นคนคงเกาหลีจริงๆต้องพูดไม่ชัดใช่ไหมหนูเคยพูดอย่างนี้ขอโทษล่วงหน้านะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
จริงๆพี่ไม่อยากพูดชัดแต่ว่าคือแบบพอพอแบบเริ่มเริ่มพูดชัดขึ้นแล้วทีเนี้ยก็คือทุกคนก็ไม่อยากให้พูดชัดและกูก็งงแล้วตอนเนี้ย
โอ้ตายแล้ว ใช่ คือตอนแรกอะฮาน่าพูดอย่างนี้ใช่ไหมพูดเหมือนไม่ชัดใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนหมดนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ฮาน่าอยู่ที่โบสถ์นะคะกำลังกำลัง match live อยู่กับคุณจียอนค่ะ ขณะนี้ก็เวลาสิบอ่าห้าทุ่มสิบสามนาทีนะคะ คือพูดชัดมาก
อ๋อผู้ชายนี่
ใช่ แต่ว่าพอเราพูดชัดอย่างนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าชอบฮาน่าพูดไม่ชัด ก็ได้เปลี่ยนเป็นสวัสดีค่ะชื่อฮาน่านะคะ มากินข้าวอยู่โอ้ต้มยำกุ้งอร่อยมากๆค่ะ ต้องเปลี่ยน
เฮ้ย
อืม จริง
เฮ้ยพูดชัดมาก
ๆ ก็ต้องเปลี่ยนไงพี่ เพราะว่าพอพูดชัดก็เป็นอย่างนั้นอะไม่ไม่เอาชอบตอนพูดไม่ชัดตลกกว่าอ่ะ
แต่ทำแบบนี้มันยากกว่าปะ
อืม ไม่มัน
หมายถึงว่า
ตอนนี้เหรอ
มันทำได้ยังไงอ่ะ
มันชินแล้วพี่อยู่มาสามเดือนแล้วอย่างเงี้ยมั่วๆเนี่ย
จริง
สำเนียง
เหรอ
อืมฝึกฝึกฝึกดูดูดูพี่
แต่พี่พี่กลับมาพี่พี่กลับไปเป็นแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ๋อเออกลับไปไม่ได้เดี๋ยวเข้าใจนะ เพราะว่าพอเราชัดแล้วอ่ะมันต้องมันจะต้องพยายามที่จะไม่ชัดแต่ยากกว่าเยอะเลย
จริงเพราะว่ามันทำเนียงมันได้แล้วไงเราอยู่ดีๆก็กลับไปแบบพูดไม่ชัดอะอันเนี้ยยากกว่าเดิม
ยากมาก ใช่ ใช่ แต่แต่ว่าหนูหนูหนูฝึกบ่อยไงหนูก็เลยโอเค ได้ อืม
เก่งจังอะ
ไม่เก่งหรอกพี่เจียงกลับไปพูดไม่ชัดเหมือนเดิมพี่ก็เอาไปดูใหม่ไปดูจองคาเล่นบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่ได้ ไปดูจองคาเล่นเขาคุยกันโอ้นี่ปานินจาอ่ะโอพุตาเซ็กซี่เขาก็จะพูดอย่างเงี้ยเป็นเป็นเกาหลีพูดไทยอ่ะเพราะพี่ดูเขาสองชั่วโมงพี่จะเริ่มกลับไปพูดสำเนียงเกาหลีเออไทยเกาหลีได้แล้ว กลับไปดูใหม่
อ๋ อเฮ้ยแต่น้องน้องพูดพูดชัดว่ะ
อ่ะจริงนะหนูพูดจริงนะหนูชัดกว่าพี่คิวเทชัดกว่าพี่หงด้วยนะ
อ๋อน้องน้องฮงคือแบบพูดไม่ค่อยชัด
ใช่ พี่คิวเทก็เหมือนจะชัดแต่ว่าก็ไม่ชัดเหมือนกัน
ใช่
แต่แต่แต่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเรียนตั้งแต่ประถมมาเรียนแต่โรงเรียนไทยไม่เคยเรียน
มันนางไม่ค่อยรู้
international
โอ้
ก็เลยเหมือนเป็นคนไทยนั่นแหละ แต่ว่าโคเขาพอพูดชัดเยอะเกินไปเขาบอกว่าอีไม่ใช่เกาหลีเกาหลีปลอมเนี่ยหนูก็เลยแกล้งพูดไม่ชัดไปเลยจบ
แต่พี่กลับไปไม่ได้แล้วกลับไปไม่ได้แล้ว
อืม แล้วก็สงสารพี่จียอน
แล้วแล้ววันนี้วันนี้คงอยู่ไหม
เพราะเขาพูดไม่ชัดก็ไปรั้วไปล้อเขาทำไม แล้วพอเขาพูดชัดแล้วก็ไปขอให้เขาพูดไม่ชัด เพื่อเพื่อเป็นอะไรเว้ยเนี่ยนี่มึงโดนกูฝังแม่ง
แล้วแล้วฮันน่ะไลฟ์ทุกวันอย่างนี้ไหม
ใช่
จริงเหรอ
ใช่พี่คือหนูหนูบ้าแต่ตั้งแต่กำเนิดเลยอ่ะพี่
ไม่พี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 ่ก็พี่พี่พี่ก็เป็นคนคนแบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ๋ออ๋อฮะ
เออพี่ก็แบบแบบมั่ว <laughs> แบบบ้าๆบอๆเหมือนกัน
โอ้ โอเค
ใช่แต่ว่าน้องมีพลังเยอะกว่าพี่แค่นั้น
มันมันมันเป็นมันเป็นอะไรที่เรียกว่าพี่มันเก็บกดมาค่ะพี่
ทำไมเก็บกดมา
อืมก่อนหน้านี้เป็นไอดอลมาก่อนไง
ไอดอลที่ไหน
ที่ไทยทารังเอีย
อ๋อจริงเหรอ
เย่ แล้วตอนนั้นสมัยเมื่อก่อนหนูจะเป็นแบบ
ตอนไหนอะวงอะไรอะ
วงเล็กๆวงเล็กๆแล้วก็หลายๆอย่างเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอตัวตนตัวเองตอนที่ไปคิว collab กับคิวเทครั้งแรกอะ พอจะ collab กับคิวเทครั้งแรกหัวโขกไปตอนที่ไปเอ๊ะเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่นั้นก็บ้าเลย ตั้งแต่วันนั้นอะที่เขาพาหนูไปกรีดที่ห้างอะไรนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะ
อ่ะฮะ
เขาพาหนูไปกรีด หนูก็ตั้งแต่วันนั้นหนูบ้าเลยติดเชื้อมา แล้วหนูก็เจอแล้วว่านี่คือฮาน่า
อย่าไปเล่นกับคิวเทเยอะ
ไปเล่นไปครั้งเดียวนั่นแหละเจอแล้วแต่เราก็ตัวก็ตุแล้วก็ตอนนี้ติดเชื้อแล้วกลับไปไม่ได้แล้วเหมือนที่พี่บอกกลับไปพูดไม่ชัดไม่ได้แล้วอะนั่นแหละ
โอ้
ใช่
แล้วแล้วเวลาไลฟ์ก็คือแบบไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ปะ
น่ะ